ว้าย ปลาค่อพี่น้อง ปลาค่อ อุ้ย ตัวบักใหญ่เลยพี่น้อง นี่ เอาคือกินไวแท้พี่น้อง ว้าย พี่น้อง พุ้นน่ะ โอ้ แจ๋วพี่ ฮ้อนท้องวาบเลยพี่น้อง
มันน่ะตัวปลาเนาะ มันน่ะพี่น้อง
มันน่ะเนาะ ปลาเข็งมีแต่ตัวใหญ่ครับผม โอ้ มีแฮงท้องพี่น้อง
นี่ตักใส่นี่ใหญ่โตมันกินง่ายๆ
สวัสดีครับผม สวัสดีพี่น้องครับ สวัสดีพี่น้องทุกคนครับ นี่กลับมาพ้อกันคือเก่าครับพี่น้อง บรรจง Family ครับผม มื้อนี้พาพี่น้องมาใส่เบ็ดทุ่งครับพี่น้อง โอ้ นั่งหลบฝนเป็นชั่วโมงแล้วเด้ครับ เป็นชั่วโมง 2 ชั่วโมงแล้วครับ ฝนตกครับพี่น้อง มากับปู่กับพี่ใหญ่ครับ พี่ใหญ่ไหมครับ มาใส่ตุ้มกุ้งครับ เพิ่นมาใส่ตุ้มกุ้งพุ้นน่ะ เต็มคันรถแล้วพี่น้อง พุ้นน่ะ ตุ้มกุ้งครับ ตุ้มกุ้งกับปู่ครับผม เอาไปเดินดันไปครับ เอาไปใส่ ผมมาใส่เบ็ดครับ เพิ่นมาใส่ตุ้มกุ้งครับ ลุ้นกันครับ ผู้ใดสิได้จั่งใดนะครับ เพิ่นก็มาใส่เบ็ดอยู่ แต่ว่าเพิ่นบ่ทันได้ใส่ ใส่ตุ้มกุ้งก่อนพี่น้อง พุ้น พักเถียงนานี่แหละครับผม เถียงนาเพิ่นเนี่ยครับ เป็นตาพักอยู่ครับ ฝนตก ฝนตก ตกมาก็บ่เป็นหยังครับผม โอ้ บรรยากาศอย่างดีเลยพี่น้อง พุ้น ผมเอาหม้อมาต้มปลานำพี่น้อง ต้มปลา ต้มเขียด ต้มหยังกินไปพี่น้อง โอ้ บรรยากาศอย่างดีเลยครับ เพิ่นก็สิไปใส่ตุ้มแล้วพี่น้อง ผมก็สิไปใส่เบ็ดคือกันครับ โอเคครับผม พุ้นน่ะ เอาไป มันๆ กันทุกผู้ทุกคนครับผม ไปเฮา นี่ครับ บรรยากาศ บรรยากาศทุ่งนาครับผม โอ้ย อย่างดีครับพี่น้อง แจ๋วพี่น้อง โอเคครับผม เดี๋ยวเฮากลับไปใส่เบ็ดนำกันเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวเฮากลับมาลุ้นกันตอนยาม บ่รู้ว่าสิใส่ได้ประมาณใดเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่าฝนก็สิรินๆ ตกๆ แน่พี่น้อง โอเคครับผม ครับผมพี่น้อง ใส่เบ็ดเรียบร้อยครับผม 50 หลัง อู้ พี่น้อง หกคัก เนี่ยครับ ใส่ปลาบัวเนี่ยครับ ใส่ปลาบัวแล้วก็ใส่สองฝั่งครับพี่น้อง ใส่ฝั่งไฮ่นาแล้วก็ใส่ปลาบัวครับพี่น้อง เป็นคูเป็นคูครับพี่น้อง โอเคครับผม เดี๋ยวเรามาลุ้นกันตอนยามเนาะพี่น้องเนาะ อู้ ยังหกแล้วพี่น้อง เปียกกับเปียกครับผม เอ้า หลังนี้เป็นหยังนี่ ถืกไปนี่ เอ้า ทางนี้ถืกแล้วพี่น้อง โอ้ ถืกไวแท้ โอ้ย ปลาค่อพี่น้อง ปลาค่อ ว้าย ปลาค่อพี่น้อง ปลาค่อ อุ้ย ตัวบักใหญ่เลยพี่น้อง นี่ เอาคือกินไวแท้พี่น้อง ว้าย พี่น้อง พุ้นน่ะ โอ้ แจ๋วพี่น้อง แจ๋ว โอ้ ใส่หัวแต่แล้วเด้อพี่น้องนี่ เอาคือกินไวแท้ เอ้า พุ้นน่ะ พี่น้อง อุ้ย เยี่ยมพี่น้อง เยี่ยม โอเคครับผม โอ้ ขออนุญาตเก็บเด้อพี่น้องเด้อ โอ้ ตัวบ่อ้วนเลยพี่น้อง แจ๋วพี่น้อง แจ๋ว โอ้ ปลาสิหลายอยู่พี่น้องนี่ โอเคครับผม เก็บก่อนพี่น้อง สวัสดีครับผม ครับ นี่พี่น้องครับ เดี๋ยวสิพาไปยามเบ็ดครับพี่น้อง อากาศสิมืดๆ จักหน่อยเด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้ใส่เบ็ดหลายหลังครับผม ใส่เป็นร้อยเลยครับ มาใส่ถุงเนาะพี่น้องเนาะ ก็สิหลายหลังจักหน่อย เดี๋ยวผมสิถ่ายเฉพาะหลังที่ถืกกันแล้วกันเนาะพี่น้องเนาะ เพื่อเป็นการย่นเวลาเนาะครับเนาะ เพราะว่าเบ็ดหลายหลังครับผม เป็นร้อยเลยครับ โอเคครับผม ถ้ามีหลังไหนถืกกะ เดี๋ยวผมสิถ่ายเบิ่งกันแล้วกันเนาะพี่น้องเนาะ โอเคครับผม ไปลุ้นไปยามนำกันเลยครับ
ขี้หอยใส่นี่
ได้เวลาต้มปลาแล้วพี่น้อง
หอยก็ต้มไม่ได้ดิ
ข้างหม้ออยู่ครับ ต้มปลาเข็งครับพี่น้อง ปลาเข็งนี่ตัวใหญ่ครับพุ้นน่ะ แบะแล้วเรียบร้อยครับผม ปูนตัวใหญ่ครับผม ต้มหกโตครับพี่น้อง ต้มซดน้ำ บ่เน้นกินตอนครับ <laughs> ซดน้ำอย่างเดียวพี่น้อง อุ้ย ครับพุ้นน่ะ มันฮ้อนนะครับ บรรยากาศอย่างดีเลย เปียกเบิดแล้วพี่น้อง ผู้แขกก็เปียกแล้วนี่ครับ เปลี่ยนชุดแล้ว นี่ก็เปียกคือกันครับ ปุ้นก็เปียกครับผม พื้นก็เปียก ผ้าเอาพี่น้อง ไปนะโอ้ บรรยากาศอย่างแจ๋วเลยพี่น้อง สุดยอด น้ำกำลังเดือดครับ หม้อสนามครับพี่น้อง เอามานำประจำครับผม หม้อใบนี้ อันนี้ปรุงเรียบร้อยแล้วครับ ปรุงมาแต่บ้านแล้ว เดี๋ยวจะเอาปลาใส่แล้วครับ บักนาวบีบ จบพี่น้อง ครับ กางมุ้งไว้ <laughs> กางมุ้งไว้เรียบร้อยครับผม
อันนี้เป็นคนนี้ตัวนี้
โอ้ บรรยากาศดีครับพี่น้อง ฝนตกจังแฮงเลยครับ หว่างแลง ก็ลุ้นว่าปลาสิกินบ่เนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวก็ไปลุ้นนำกันคือเก่าล่ะครับ บรรยากาศกำลังสิต้มปลาครับพี่น้อง
ลุ้นหน่อย ปลาลุ้นเยอะ
ถ้ามันกินดีแล้วเขา
มามาพี่น้องกินข้าวนำกันครับผม ต้มปลาครับ หอยเชอรี่ครับพุดะแกะตาเรียบร้อยครับ ไปละ ต้มปลาฮ้อนๆครับพี่น้อง ผสมดิ
มากินใส่แจ่ว
เดี๋ยว บรรยากาศลูกทุ่งลูกทุ่งเลยครับพี่น้อง เสียงกบเสียงเขียดครับห้องโอ้
ได้กบมาแล้วเดี๋ยวตัวหนึ่ง กบหน่อย
เนี่ยได้มาได้ใส่
นี่เจ้าเอามือ
มาเด้อพี่น้องเด้อกินข้าวนำกันครับ
ห่วย
ห่อนท้องวาบเลยพี่น้อง
มันน่ะตัวปลาเนาะ มันน่ะดีเนาะ
มันละเนาะ ปลาเข็งมีแต่ตัวใหญ่ครับผม โอ้มีแห้งท้องพี่น้อง
นี่ตักใส่นี่ใหญ่โตมันกินง่าย
ปลากระนังมันเนาะ
มีคนเยอะ
ครับกินข้าวเจ้ากู เพราะข้าวเจ้ามาได้ครับมื้อนี้
ๆเริ่มมันแล้วใกล้จะหนาวแล้วเนาะ
โอ้ยมีแห้งท้องพี่น้อง หอยเชอรี่ครับ เจียว หอยเชอรี่ทางนี้หน่วยบ่ใหญ่เนาะ หน่วยบ่ใหญ่ปานใด โอเคครับผมขออยากกินข้าวจะเข้าเด้อพี่น้องเด้อเดี๋ยวเฮาไปด่วนเบ็ดนำกันครับ โอ้น้องนี่ถือปลาเข็งไงพี่น้อง ครับ ปลาเข็งมีแต่ตัวใหญ่เลยพี่น้อง พุ้นน่ะ ดำปื้อเลยครับ พุ้นน่ะพี่น้อง แล้วก็มีตัวใหญ่ครับ ปลาเข็ง โอเคครับพี่น้อง ปลาเข็งมันๆ ครับพี่น้อง ต้มเมื่อกี้นี่ โอ้ ยังแซ่บเลยครับ ยังมันเลยพี่น้อง โอเคครับผม ขออนุญาตเก็บเด้อพี่น้อง นี่คือปลาเข็งเนี่ยพี่น้อง พุ้น ปลาเข็งมีแต่ตัวใหญ่ครับพี่น้อง พุ้นล่ะครับ บ่ธรรมดาเลยครับ พุ้นล่ะพี่น้อง มีแต่ตัวใหญ่ครับผม โอ้ แจ๋วพี่น้อง มีตัวใหญ่นะครับ มีแต่ตัวมันๆ ครับ โอเคครับผม เก็บก่อนพี่น้อง เก็บก่อน สิหมานแต่ปลาเข็งแท้พี่น้องมื้อนี้ ปลาเข็งนี่แหละพี่น้อง โอ้ กล้องก็มั่วอีกแล้วพี่น้อง ถืกน้ำ ปลาเข็งอีกแล้วครับ โอ้ หมานแต่ปลาเข็งครับมื้อนี้ ฝนตกเบิดคืนเลยครับพี่น้อง เมื่อคืนนี้ โอ้ย เสียดายครับ โอ้ หลังนี้ถืกหยังบุพี่น้อง ดืบๆๆ อยู่ครับ แม่นปลาเข็งอีกซะติ โอ้ย ปลาหยังเนาะ <coughs> โอ้โห ปลากระแยงพี่น้อง ถืกปลากระแยงครับ ปลาขะแยง ปลากระแยงครับพี่น้อง เบิ่ง <laughs> โอ้ โอเคครับผม ขออนุญาตเก็บก่อนครับ เบิ่ง โอ้ ปลาบ่กินเบ็ดดอกพี่น้อง มื้อนี้ฝนตกเบิดคืนเลยครับ ผมกู้เบ็ดแล้วเด้ครับนี่ ประมาณตี 3 ตี 4 นี่แหละครับ บ่กินเบ็ดเลยครับ ฝนตกเบิดคืนเลย บ่ได้ปลาเลยครับมื้อนี้ โอ้ ถืกปลาค่อตัวเดียวกับปลาเข็งนั่นแหละครับ โอ้ บ่ค่อยหมานเลยครับมื้อนี้ บ่หมานเลยล่ะพี่น้อง เดี๋ยวขออนุญาตเก็บก่อนพี่น้อง เรียบร้อยครับพี่น้อง เก็บกู้เบ็ดเรียบร้อยครับผม เบ็ด 100 หลังพุ้นนะพี่น้อง ผมเอามามื้อนี้ กำบักใหญ่หนึ่งครับ มื้อนี้บ่เข้าท่าพี่น้อง โชคบ่ดีครับ มาเจอฝนครับพี่น้อง ฝนตกเบิดคืนเลยครับ โอ้ เสียดายเลยครับ บางแลงใส่ไป ผมว่ามันสิกินดีๆ พี่น้อง ปลาค่อก็ถืกตั้งหัวเว็นพุ้นพี่น้อง วันนี้ฝนตกครับพี่น้อง โอ้ย บ่กินเบ็ดเลยพี่น้อง เสียงปลาบ่อนบึมบั่มบึมบั่มอยู่พี่น้อง หมู่เพิ่นก็บ่ได้คือกันครับ บ่ถืกเลย แต่ว่ากุ้งเพิ่นได้หลายอยู่ครับ กุ้ง โอ้ เข้าดีๆ ครับ ใส่ตุ่มกุ้งครับ แต่ว่าเบ็ดนี่บ่ต้องห่วงพี่น้อง บ่กินเลยครับ เบ็ด ฝนตกใส่เบ็ด เรียบร้อยครับผม หมู่เพิ่น เพิ่นไปยามตุ่มอยู่ครับ บ่ทันได้มาอยู่ ยามมาสามสี่หลังเอง ครับ บรรยากาศ โอ้ย พี่น้อง มื้อนี้ว่าสิหมานๆ มันบ่แม่นพี่น้อง บ่หมานเลยครับ ได้แต่ปลาเข็งพี่น้อง ปลาเข็งก็ได้หลายเติบครับ แต่ว่าลางอันสิบ่ได้ถ่ายพี่น้องเบิ่งครับ โอ้ย บรรยากาศครับผม ตอนตี 4 พุ้นน่ะ ตี 4 น้อยๆ ครับผม กู้แล้ววังใดๆ นี่ครับพี่น้อง อากาศดีครับ อากาศเย็นยามเช้า เพราะว่ากู้แต่เช้า เพราะว่ามันอยู่ไกลพี่น้อง กว่าสิกลับฮอดบ้านเนาะครับเนาะ ก็สิเช้าพอดีครับ ขี่รถหลายกิโลอยู่พี่น้อง บ่แม่น 20 กิโลพุ้นติครับ ถือว่าโชคบ่ดีเนาะครับมื้อนี้เนาะ ฝนมาเบิดคืนเลยพี่น้อง ทางก็สิออกยากนะพี่น้อง มื่นตรวจตรวจแล้วล่ะครับเนี่ย ก็สิออกไปฮอดทางใหญ่ครับ โอเคครับผมพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็ขอโทษขออภัยพี่น้องกันแล้วกันเนาะครับเนาะ บ่ได้ปลา บ่หมานครับ ฝนตกเบิดคืนเลยครับ เสียดายเนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่าก็เก็บบรรยากาศมาฝากพี่น้องคือเก่าแหละครับ การหาอยู่หากินเนาะครับเนาะ มีมื้อหมาน มีมื้อบ่หมานครับพี่น้อง มื้อนี้อาจสิบ่หมานครับ แต่ว่ามากินข้าวทุ่งก็แซ่บๆ พี่น้อง กินกับหมู่เพิ่นเนาะครับเนาะ กับปู่กับพี่อ้ายเนาะครับ ก็ถือว่าม่วนอยู่พี่น้องมื้อนี้ ถือว่าเปลี่ยนบรรยากาศกันแล้วกันเนาะครับเนาะ โอเคครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ฝากพี่น้องไว้คือเก่าครับ มักไลค์ถืกใจก็แชร์เด้อพี่น้องเด้อ กดติดตามไว้นำแน่พี่น้อง เป็นกำลังใจให้บรรจง Family เนาะครับเนาะ สำหรับคลิปหน้าสิมีหยังก็ติถ่ายให้พี่น้องเบิ่งคือเก่าแหละครับ สำหรับมื้อนี้สวัสดีพี่น้องสู่ผู้สู่คนครับผม พ้อกันคลิปหน้าเนาะครับเนาะ สวัสดีครับผม